สวัสดีครับภูวินทร์ครับ
สวัสดีค่ะสยาโมค่ะ เราสองคนเป็นผู้ให้เสียงพากย์ไทยในภาพยนตร์ Live Action
DreamWorks HowToTrainYourDragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรครับ ผมให้เสียงพากย์เป็นฮิคคัพนะครับผมเป็นเด็กหนุ่มผู้เชื่อมั่นว่าคนและมังกรเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับผมและกลายเป็นเพื่อนซี้กับเจ้านี่เลยเขี้ยวกุดนะครับ มังกรเพลิงนิลผู้ทรงพลังครับ
ค่ะ ส่วนโมนะคะให้เสียงพากย์เป็นแอสทริดค่ะ เป็นเด็กสาวชาวไวกิ้งนะคะ เพื่อนสนิทของฮิคคัพเนี่ยแหละค่ะ เด็กสาวผู้มุ่งมั่น และก็เป็นกำลังสำคัญของฮิคคัพในการทำความเชื่อมั่นของเขาให้เป็นจริงค่ะ
จากแอนิเมชันสู่การเป็นภาพยนตร์ live action เตรียมพบความอลังการของฉากมหาสงครามสุดยิ่งใหญ่
และเจ้าเขี้ยวกุดพร้อมเหล่ามังกรนักรบ หลากหลายสายพันธุ์ที่เหมือนมีชีวิตจริงนะคะ นี่คือมหัศจรรย์ภาพยนตร์ที่ต้องไปชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ DreamWorks How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร
DreamWorks HowToTrainYourDragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร พุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้นะครับ
ที่ SF Cinema ทุกสาขา